่ก็่เะเป็นหนังเต็มที่อยค่ะมันแข็งกรอบเป็นยฟินที่แบบมั<า>มนต้องระห่ำก็คือมันเต็มที่นะครับเป็นหนังที่ที่เต็มที่ทั้งทางเทคนิคทางทางผมและทีมงานโปรดิวชั่นทางนักแสดงทุกท่านมันก็เป็นงานที่ร่วมมือกันและเอาพูดตรงมันก็เป็นงานที่ทำยากเพราะว่ามันมันระห่ำมันมันมัน เราใช้คําว่ามันเป็นหนังที่ต้องควรจะกระตุ้นอะดรีนาลีนคนดูให้ได้ตลอดเวลาจนตั้งแต่ต้นจนจบเพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยฉากที่ที่เดี๋ยวคงได้รับชมกันในในในนะครับว่าว่ามันไม่ีชซีไหนที่มันมันถูกทำแล้วมันง่ายเลยแต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยด้วยนี่แหละครับว่ามันใจรั้คคะีเตััวลรมนนช้ก็็จไดหอีีีกมม่่ทโ้ไใคครนกกนครับ็ ก็ได้ทําอะไรที่ไม่เคยได้ทำยากนี่ไดวิ<笑><笑>่งเยอะมากอ่ะแล้วก็ได้ได้ได้ไดก็รู้สึกว่าว่าเป็นอีกเรื่นหนึ่งที่ที่เราโชคดีที่มีโอกาสได้เป็นไม่เป็นสื่อหรในทีมนะแสดงแล้วก็ชิ่งงานเพราะว่าโปรดักชันเขาจัดเต็มมากทุกวันที่เราไปเราก็ได้ได้โปรดักชันแบบ โอ้พี่เรามาจากไหนนี่พ<อ>ี่ไปหาไปจากไหนนี่พี่ทำขึ้นเองหรือนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออพอเราได้อยู่ในโปร d u ก t i o ที่มันพร้อมมาก100แล้ว100%แล้วเราก็คงมีหน้าที่ที่ต้องทำกันบ้างมาให้100%ก็ดีใช่แต่ว่าต้องช้ำอะไรแล้วต้องแบบอ,อะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมเขาแบบถลุครับนี่ถือว่าคูแอคชั่นเยอะที่สุดที่เคยเล่นบานทึกเร่องต้องบอกว่าเต็มรูปแบบเลย คือผมอาจจะไม่ได้เป็นผู้แต่งขอาแรกแต่ผมมันบู้วิใจครับง่ายเรับูรใจใจล้วนๆไม่ยอมแพ้อย่างนี้เลยมั้ยมันต้องไม่ยอมแพ้นะแต่ชาขับรถต้องดูต้องดูครับพลังคนสำหรับไม่ดูค่ะกับการร่วมงานแางได้กับหนึ่งนนีก็เจอเรื่องงานหินเลยก็เป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เคยทำทันทีแล้วก็ ชื่อได้ว่าคนทุกคนอยากอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แหละที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าฉันได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้หรือหรือมีความระห่ำแบบนี้ <c oughs> ก็ต้องกลับไปใช้คาพูดแรกที่ผมเคยพูดเมื <c oughs> ่อการสัมภาษณ์นานแล้วว่าขนาดนี้ให้เล่นฟีก็เล่นคับมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทุกวันที่เราตื่นมาเราอยากไปกองถา่าย <c oughs> เราอยากรู้ว่าเราจะเจออะไรอีกบ้าง พอดูไปสักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มบอกว่าตายเหอะมน่าขอรดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอพี่ผมมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยแต่ตอ,ตอนแรกมันแบบมันอย่างนั้นจริงๆนะ,ะครับเคยเคยขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้นะสงสัยมีประท้วงวะ่ะมีควันแล้ว่ตรงนี้อย่าอย่าไปนะรถเดี๋ยวรถติดนั่นแหละคองเราแล้วเจอรถเซาท์ไคจากพี่ผมตลอดเวลาเมากเข้าไปเข้าไปแล้วเราเห็น คน500คนอยู่ในกองถ่ายมันมันยิ่งใหญ่มากมันส่งเสริมให้การแสดงดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อมันจะได้ความสดใสในเรื่องหละเราเออหนูเป็นความสดใสแล้วคะเนี่ยสดใสไหมคะสดใสค่ะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งในในโปรดักชันนี้ค่ะก็ดีใจมากๆเลยอย่างแรกเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการผจญภัยขั้นสุดเหมือนกันค่ะชีวิตหนูครั้งนี้ก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้แล้วค่ะก็สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะพีโคกเก็ขอบคุณม,มากมาก <laughs> สนุกค่ะเป็นเป็นการทํางานที่สนุกมากสนุกมากในหลายๆความหมายเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะคิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็สนุกกับมันเหมือนที่พวกเราสนุกค่ะแสดงว่าทุกวันตื่นเต้นทุกวนันเี่ค่ะตื่นเต้นค่ะ ฉันเซนมากว่าวันนี้ไดเจอกับอะไรเพราะว่าเหมือนที่พี่ดูบอกเลยเพราะว่าเราแบบเราไม่รู้จริงๆะว่าวันวันหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างกับการถ่ายทําภาพยนตร์เรื่องนี้แต่โดยรวมคือมันสนุกนะคะเพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกจริงอะโปรักชั่นทุกอย่างเซตโลเคชั่นมันแบบมันส่งหมดเลยอะไรเงี้ยพวกเราในฐานะที่เป็นนักแสดงค่อนข้างทำงานง่ายนะคะเพราะมันแบบมันเชื่อได้ง่ายๆเลยเนาะตอนถ่ายทำก็ต้องให้เครดิตทีมค่ะ ที่เป็นค่ะการถ่ายทาแบบมิใหม่แปลกแปลกครับก็อย่างที่บอกแหะครับว่าว่าเนื่องจากมันเป็นโปรดักชันที่สเกลใหญ่แล้วก็ซับซ้อนและเราก็เลือกที่เราเราจะทําอะไรที่มันยากขึ้นเพื่อมันท้าทายขึ้นท้าทายทุกฝั่งฝ่ายมันไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้ได้ใจของนักแสดงขนาดนี้ทีมงานที่มันลุยขนาดนี้แต่ทั้งหมดอย่างฮะยืนยันว่ามันถูกทําบนความเซฟที่สุด ปลอดภัยที่สุดและและเราก็เอามันออกมาได้เชื่อว่าเชื่อว่าจะชอบกันเชื่อว่าจะชอบกันค่นะฝากด้วยค่ะนี่เป็นตัวแทนค่ะได้ครับไม่คอ breaking นะครับฝ่านรเมือธรรมดา26กันยาย,ยน,นกว่า190ประเทศเป็นภาพยนตร์แฟคชัน่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของิิประเทศไทยที่ได้ติกเท่านั้นนะาับห้มพาดครับมันแน่นอนมันเทิแน่นอน 对对对